Recap ปี สองพันยี่สิบสาม This or that
ปีนี้เด็กต้องการยื่นคะแนนไปต่ออินเตอร์หรือต่อนอกมากกว่ากัน
อินเตอร์ค่ะ ปีนี้เนี่ยมีหลาย ๆ คนนะคะ เริ่มจะเบนเข็มมาแล้วว่า เออ โอเค อยากจะเรียนเป็นภาคอินเตอร์ เพราะด้วยความที่การเตรียมตัวในเรื่องของการสอบเนี่ยไม่ต้องหลายวิชาเท่ากับการสอบแบบภาคภาษาไทยหรืออะไรแบบนี้ หรือการไปต่อนอกเนี่ยบางครั้งเนี่ยบางคนเขาก็ยังเหมือนกับรู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะไปอยู่ไกล ๆ ดังนั้นเนี่ยคอร์สอินเตอร์ที่เปิดมากขึ้นในประเทศไทยเนี่ยก็เลยเหมือนเปิดโอกาส และทำให้เด็ก ๆ หลาย ๆ คนเนี่ยรู้สึกว่า เออ เรียนต่อภาคอินเตอร์ก็ดีเหมือนกันนะ เพราะมีตัวเลือกให้เยอะขึ้น แต่ต่อนอกในปีนี้เนี่ยก็จะไปหลาย ๆ ที่นะ มีทั้งแบบหลากหลายมากเลย ถ้าเทียบกับก่อนหน้านี้main หลัก ๆ เนี่ยจะไปอังกฤษกันเยอะ แต่ปีนี้เริ่มหันเหมาว่าออสเตรเลียบ้าง หรือบางทีก็มองที่สิงคโปร์หรืออะไรใกล้ ๆ หรือจีนก็มีเยอะนะ ดังนั้นเนี่ยค่อนข้างหลากหลายขึ้นค่ะ แต่ต้องบอกเลยว่าก็มีทั้งสองแบบเลย ทั้งเรียนที่เป็นอินเตอร์แล้วก็ต่อนอกค่ะ
ครูเจี๊ยบครับ นักเรียนไปสอบแล้วเจอรอยยิ้มหรือเจอน้ำตามากกว่ากันครับ ปีนี้
ต้องบอกว่าผสมกันนะ แต่ถ้าถามว่าลูกศิษย์ครูเจี๊ยบ รอยยิ้มเยอะกว่าค่ะ เพราะอะไรหลาย ๆ คนเนี่ยเหมือนรู้ว่าทิศทางที่ตัวเองจะต้องฝึกฝนเนี่ยหรือจะต้องเตรียมตัวเนี่ยต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อมยังไง หลาย ๆ คนค่ะพอรู้สึกว่าตัวเองอ่ะเข้าใจในเนื้อหามากขึ้น มีเทคนิคมากขึ้น เขาก็มีกำลังใจในการฝึกฝนมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยเวลาไปสอบครูเจี๊ยบก็เลยจะได้ข่าวที่มีรอยยิ้มมากกว่าน้ำตาค่ะ
ปีนี้ IELTS ใช้ได้เยอะขึ้นหรือน้อยลงครับ
ต้องบอกเลยว่าเยอะขึ้นค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคอร์สที่เป็น international course นะคะ โดยเฉพาะในประเทศไทยเนี่ยเปิดเยอะขึ้นมาก ๆ ดังนั้นเวลาที่จะวัดผลหรือการรับเข้าไปว่าเออจะต้องมาเรียนคอร์สที่เป็น international course ผลสอบภาษาอังกฤษเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ ดังนั้นต้องบอกเลยว่า IELTS ยืนหนึ่งค่ะ เพราะทุกที่ใช้ IELTS หมดเลย ดังนั้นเยอะขึ้นค่ะ
ข้อสุดท้ายนะครับครูเจี๊ยบ ปีหน้ายังสอน IELTS ต่อหรือพอแค่นี้ดีครับ
โอ้ อันนี้ไม่ต้องคิดเลย สอนต่อแน่นอนค่ะ เพราะยังมีอีกหลาย ๆ คนเลยที่ยังรอเรียนกับครูเจี๊ยบอยู่ ตอนนี้เรียกว่าคิวยาว ดังนั้นไปไหนไม่ได้ค่ะ แล้วบอกเลย IELTS ก็ยังเป็นการสอบที่ครูเจี๊ยบมั่นใจค่ะ ว่าเป็นการสอบที่สามารถวัดผลได้จริง และบอกเลยว่าครูเจี๊ยบชอบสอน IELTS ที่สุดเลย เนื่องจากครูเจี๊ยบมองว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ใช้แค่การสอบนะ หลังจากที่สอบเสร็จแล้วเนี่ยองค์ความรู้ที่ครูเจี๊ยบสอนให้ในคอร์ส IELTS เนี่ยสามารถนำไปต่อยอดให้เด็กๆ หลาย ๆ คนเนี่ยนำไปใช้ประโยชน์เวลาที่เขาต้องเรียน international course หรือเรียนต่างประเทศ นักเรียนหลาย ๆ คนเลยค่ะ ยังมีfeedback กลับมาให้ครูเจี๊ยบว่าเนี่ยหนูไปเรียนต่อต่างประเทศ หนูเรียนที่มหาวิทยาลัย หนูยังใช้ worksheet ของครูเจี๊ยบที่ครูเจี๊ยบสอนความรู้ที่ครูเจี๊ยบสอนเนี่ยทำรายงานหรือทำข้อสอบหรือทำการค้นคว้าต่าง ๆ เนี่ยทั้งระดับปริญญาตรีโทและเอกได้อยู่เลย ดังนั้นไม่ไปไหนแน่นอนค่ะ ยัง IELTS เหมือนเดิม
Open Durian เย้.